สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย เดี๋ยวพามาชมยางรถแทรกเตอร์มือ2เหมือนเดิมนะ ที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ 13.6-26 นะคะ ยี่ห้อไทรอนเนาะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ใช่ยางรอดอกเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ รหัสสินค้า 144 สนใจตัวนี้แจ้งกันเข้ามาได้เลยว่า 144 นะ จะได้ไม่ผิดคู่ผิดเส้นนะคะ ตัวนี้ขายคู่นะ ไม่ขายแยกนะคะ ส่วนที่พี่ท่านใดที่อยากจะได้เป็น เส้นแยกเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวทักมาพูดคุยกันหลังไมค์ได้นะคะเบอร์โทรศัพท์ ID Line ก็ตามนี้เลยสำหรับตัวนี้ไทรอนนะคะยางเปอร์เซ็นต์แท้ไม่ใช่ยางรอดอก ขนาด 13.6-26 ใส่รถแทรกเตอร์ 45 ถึง 51 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะมันมีตำหนิอยู่เส้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีตำหนิอยู่แบบนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวหนูพาไปดูกันอีกทีนะคะ แต่ว่าขายไปในราคาถูกๆเลย คู่นี้ให้ไปเลยราคา 5,500 บาท ราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ 5,500 บาทนะ ตัวนี้มีเก็บเงินปลายทางด้วย แล้วก็ส่งฟรีให้เลยนะคะ ก็ถ้าคิดเป็นเส้นก็ตัวนี้เส้นละแค่ 2,750 บาทเอง ไม่แพงนะ ไม่แพงเลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูเส้นนี้ก่อน เส้นนี้สวยเลย เส้นนี้สภาพสวยเลยนะคะ นี่ให้ดู ด้านในไม่มีรอยปะรอยรั่วนะคะ ขอบกระทะแน่นเลย ไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ แต่ว่าเส้นนี้มันก็จะมีแบบเป็นรอยร้าวๆหน่อยเนาะเดี๋ยวหนูพาชมนะคะ เส้นนี้จะไม่สวยเท่าเส้นที่1นะคะ นี่มันก็จะมีเป็นรอยแตกๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่เดี๋ยวหนูชี้ให้ดูนะคะ ตามลูกศรนี้เลย อันนี้เราเพิ่งล้างเนาะมันก็จะเห็นยากหน่อยเนี่ยมันจะเป็นรอยแตกๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้มันไม่ได้ทะลุนะคะ ไม่ได้ทะลุเนาะ เนื้อยางค่อนข้างหนาเลยนะสำหรับยี่ห้อนี้นะ ตัวนี้เขาเขียนว่า Made in Korea นะคะ เป็นยางเกาหลีเนาะผลิตจากเกาหลีเลย ถ้าพี่ๆท่านใดที่รับได้สนใจนะ ตัวนี้เอาไปเลย 5,500 บาทส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือมารับเองกันก็ได้เนาะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิดทุกวัน 365 วันก็มารับกันได้ตลอดเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ